วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่ะก็กราบสวัสดีกับทุกคนด้วยนะคะกราบสวัสดีกับ เอฟ ซี แล้วก็คนดูทุกทุกท่านนะอยู่นะคะปั่นดูทุกคนเลยนะอ่ะก็กลับมาอยู่กันในช่องของเกโซบางบอกเหมือนเดิมนะอยู่ กับช่วงเวลาของ Lucky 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 Time นะคะในรอบเช้าแจ้งกันมาอีกแล้วเรามาอยู่กันใน อี พี ที่ สามแล้วนะคะเออตั้งแต่ทุน สามพัน นะอ่ะแจ้งกันมาแล้วนะคะเป็น พี จี สี่ เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแล้วก็ค่าย พี พี สี่ เกมนะคะ มากันแบบปลายๆกันอีกแล้วเราให้สมาชิกเล่นกันไปก่อนนะชักในกลุ่มนี่เธอดูยอด แต่งกันไปแล้วนะนี่ตลาดน้ำแล้วก็แปะนะคะแน่นอนเรามาล่าแปะกันเหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูว่าจะฟาดกันได้หรือเปล่าใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะอยู่นะอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ understand กันแล้วก็ไป กัน เลยกรู โอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่ กับหน้าเกมอาแปะ อีกแล้ว เรากันต่อนะคะเอาทุนจาก อี พี หนึ่ง อี พี สอง ตั้งแต่ทุน สามพัน นะ อ่ะแล้วก็ขึ้นมา เจ็ดพันเก้าร้อย กับในรอบเช้านะคะของวันนี้ จัดกันดิบๆกันอีกแล้ว เป็ดสี่ร้อยยาวๆนะอยู่ ทุนค่อนข้างจะหนานะคะแตกมา หมื่นเก้าพัน นะจากทุน สามพัน ยังไงลูก รู <laughs> ทุนยิ่งหนายิ่งมันนะ โอ้ยแปะ เป็ดสี่ร้อยนะคะได้เยอะแน่นอนยิ่งหนายิ่งมันเอ้ยยังไงลูก scatter สักหน่อย โอ้โหใสใส ใสๆนะครับทุกคน แปดคูณแปดกับ bet สี่ร้อยเข้า free spin กันอีกแล้ว ยังไงติด มาแบบ story อีกแล้วนะเรานะ สาม อี พี นะคะดูว่า อี พี นี้จะหมดไหม อ่ะ โอ้ย หกพันสี่ มึงอลังการอีกแล้ว แปดสี่แปดศูนย์นี่คะ กับแปดคูณแปดใน bet สี่ร้อยนะ เหลืออีกสามหมุนทุกคน คิวช่องหนึ่งก่อนลูก ไม่มานะอยู่ สุดอีกแล้วนะคะกับแปะเราเนี่ย แปดแปดศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ะ เว้นกันสักแป๊บหนึ่ง ของฟรีแตกอีกแล้ว ลัคกี้ดีจริงๆนะ มาด้วยกันทั้งหมดกี่เกมอะที่ที่ให้ดูไปมี พี จี สี่เกมใช่ไหมจ็อกเกอร์สี่เกม แล้วก็ พี พี นะคะค่าย พี พี อันนี้มาด้วยค่าย พี พี บอยเวสโก ในอำเภอ ไม่ได้ไปนานแล้วเหมือนกันนะ เออเมื่อก่อนช่วงบูมบูมนี้ไปที่มาก ยอดรวมของเราตอนนี้นะครับอยู่ที่สองแปดสองเจ็ดศูนย์ เหล่ากันต่อ ยังไงลูก เบ็ดสูงนะคะเบ็ดเขาเรียกอะไรนะ ถ้ามันไม่เข้าก็แป๊บๆหมดอ่ะเธอ สิบรอบสี่พัน อัตราการไม่เข้าค่อนข้างที่เยอะอยู่นะ เล่นมายี่สิบรอบยังไม่ยี่สิบรอบไม่เข้ายังมีเลย รู <laughs> มึงวายชักอีกแล้วฉาบดอกนี้ยังไงลูก ไปค่าเหลาเหลา หกหนึ่งสองศูนย์ยอดไปสามหมื่นเออเข้าดีเหลือเกิน มา ฟินฟิน ทุกครั้งที่แตกเว้นทุกครั้งนะคะ แตกในยอดที่เยอะนะ เว้นช่วงกันหน่อย ไปกันแบบเรื่อยๆ ดูว่าจะไปตันกันได้ตรงไหน ทั้งสาม อี พี ในมาในลัคกี้หมดเลยนะครับทุกคน อ่า มารอบเช้าสองรอบเนาะ รอบพี่คิงนะคะรอบเช้าแล้วก็มารอบเที่ยง เมื่อวานของ อี เจ รอบหนึ่ง ได้แล้วก็หยุดนิ่งเลยนะคะไม่มีต่อนะ ไม่มียกต่อนะคะ งั้นรู้สึกเฉยเฉยเฉยๆเพราะว่ามา มาเบ็ดร้อยสี่ร้อยค่อนข้างค่อนข้างที่จะบ่อยเพราะว่ายังไงลูกโอ้ยดอกนี้ scatter อับสคึบ โอ้จักรจี้หัวใจเหลือเกิน อีกนิดนึง เอาหน่อย เย็ดเปลี่ยน มาแค่ยั่วนะ พูดถึงไหนเราเมื่อกี้ อ๋อสำหรับเจมาเบ็ดร้อยสี่ร้อยค่อนข้างที่จะเฉยๆนะครับเพราะว่า เราเป็นช่องที่เล่นทุนค่อนข้างที่จะหนาเนี่ย ทุนค่อนข้างสูงสูงกันที่นี่ก็คือประมาณ สองพัน สามพัน นี่ก็สูงอะนะ อ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยเขาเรียกอะไรนะ ตัวเราไม่ค่อยตื่นเต้นนะคะ ได้มากได้น้อยก็ ช่างมัน <laughs> เห็นไหมถ้าไม่เข้านี่ก็แป๊บเดียวนะจากสามหมื่นเมื่อกี้ เอาหน่อยทิศ เราจะไปถึงสี่หมื่นกันไหม สักหน่อยหนึ่ง อีกนิดนึงลูก เคช่องหนึ่งก่อน วู้เป่าแดงเค ประทัดได้แน่นอนแล้วนะคะ ยาวๆไปทิศโอ้ยเคดอกนี้ โอ้ยเหยียดเปียดไม่ตก เสียดาย ยั่วไปก็ยั่วมา ไปลูกไป ตอนนี้ลุ้นเข้า free spin อย่างเดียวนะ เราต้องการดอกใหญ่ๆจริงๆขึ้นไปสี่ร้อยแตกนอกก็ใหญ่อยู่นะ ถ้าได้ตัวโอ้ยยังไงเจดอกนี้ วายชาร์กอะไรเชื่อมเอ่ย โอ้เย็ดเปียด วายขยะนะคะ อายุ เอาดีหาย อีกนิดนึงไหม โอ้ยมึงดูเอดิ โอ้ยเย็ดเปียด เหลือสองหมื่นสามนะครับทุกคน อีกนิดนึงลูก โอ้ยกล้องไม่เข้าเลยว่ะ เจต่อ แต่ช่วงนี้เล่นง่ายนะ เออสมาชิกก็แตกกันเยอะอยู่จากที่รีวิวให้ไปหน้าคลิปนะคะ ก่อนเข้าเกมเนาะ ค่อนข้างที่จะอ๋อดอกนี้สี่เก้าหกศูนย์ยังไงลูก โอ้ยเอ มึงตกลงมายังไงเนี่ยเรียงมันแถวเลย ช่วงนี้แปะเข้าง่ายนี่ค่ะเข้าง่ายมาก อ๋อ แปดคูณแปดยังเข้าอ่ะ สมาชิกก็หมุนสูงสุดประมาณตอนนี้ประมาณสิบคูณ อะไรวะ หมุนสิบสี่คูณสิบไหม เอ้ยไม่ใช่หมุนสิบคูณสิบสี่เออที่หมุนกันอยู่นะปกติ อ้ายเล่นไปใจวิวไป เราขอสี่หมื่นนะ <laughs> ถ้าไม่ถึงก็หมดนะคะ ถ้าหมดก็โอเคจบคลิป ได้ยูเอดอกนี้ยังไงโลกอะไรต่อ ยังไม่ถึงจังหวะมันทุกคน เราต้องใจเย็นๆ เย็นไว้ พุทโธ พุทโธ <laughs> ไม่เข้าเลยแม่ย้อย อ่ะ ได้อยู่ ฉาบช่องหนึ่ง แม่นะ เทอร์โบร้วนๆนะคะร้วนๆเลยร้วนๆ ว่าหมุนธรรมดา หมุนธรรมดาเข้าน้อยนะ เออ แทบจะไม่จ่าย เอาหน่อย โอ้ย ไม่เข้าเลยว่ะ เราต้องให้ได้ก่อนนะคะ ก่อนที่ช่วงเวลาโบนัสจะหมดนะ ไปโลกไอทิศอีกนิดนึง ไม่มาเลยทุกคน อยากประเดิมรอบเช้าสวยๆ ทุนหมื่นเก้านะคะ หายวายชักยังไงเอ่ย ติดมาโลก โอ้ยขยะสามตัวเมื่อกี้ เค หมด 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 หมดค่ะ เหลืออยู่หมื่นห้า จะหาทำนะครับทุกคน ใจไม่ถึงก็ อย่าไป อ๋อ scatter โอ้ยช็อตสุดท้าย แปดคูณแปดเหมือนเดิมนะคะ ไปลูก ขอหนักๆดอกนี้ นานมากกว่าจะ โอ้ยเก้าพันหกประทัด ตุ้มตามค่ะ ของเขาของจริง อีกหกหมุนนะคะที่รัก ประทัดอีกแล้วหนึ่งห้าสามหกศูนย์ ว่านเจี๊ยบ <laughs> โอ้มาช็อตสุดท้ายจริงๆยอดรวมไปที่สามเก้าเจ็ดห้าศูนย์นะคะอีกสองห้าศูนย์ก็ สี่หมื่น เอาหน่อย ได้อยู่โอ้ยสี่หมื่นสอง หมุนสุดท้ายว่ายังไงลูก ชาบก่อนเลย อืม อืม สองหมื่นแปดนะคะ โอ้ยกว่าจะเข้ากี่นาทีวะ อ่ะ ถึงเป้ากันอีกแล้วนะครับทุกคนสี่สองเจ็ดเก้าศูนย์เกือบครึ่งแสนกันอีกแล้วนะกับสาม อี พี สอง อี พี ของเรา ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเจโซบางบ่อเลยนะยุ่นนะอ่า อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งกันไว้แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะมาด้วยเกมอะไรยังไงแบบไหนช่วงเวลา lucky เวลาไหนส่วนคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะทุกคนไป บายวันเจี๊ยบ